คลิปนี้ผมจะพามาดูต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร นั่นก็คือลำน้ำห้วยปลาหางนะครับ ซึ่งลำน้ำห้วยปลาหางเนี่ยต้นกำเนิดของเขาจะอยู่ที่บ้านตาดภูวงนะครับ แต่ว่าจุดที่ผมจะพาไปดูเนี่ยเป็นจุดชมวิวที่อยู่บนที่สูงนะครับ เราสามารถมองเห็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งจุดชมวิวที่นี่ก็คือวัดถ้ำมะเกลือ ซึ่งวัดถ้ำมะเกลือเนี่ยเป็นวัดอยู่ที่ภูหอมนะครับ ข้างบนเขาจะมีจุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยนะ เราก็จะต้องขี่รถไต่ความชันนะครับ ขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรได้ ซึ่งที่ข้างบนภูหอมเนี่ยเขาก็จะมีเจดีย์ศรีรัตนตรัย เป็นเจดีย์สีทองที่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ซึ่งที่ข้างเจดีย์เนี่ยก็จะมีช่องหน้าผาสามารถมองเห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของบ้านตาดภูวงข้างล่างได้ ซึ่งตรงลูกศรที่ผมชี้นะครับ ตรงที่เป็นแนวป่าโค้งไปโค้งมา นั่นแหละก็คือลำน้ำห้วยปลาหางนะครับ ซึ่งจุดกำเนิดของเขาจะอยู่เลยบ้านตาดภูวงขึ้นไปเล็กน้อย เป็นการรวมตัวกันของลำธารสายเล็กๆ ระหว่างบ้านตาดภูวงกับบ้านทุ่งเชือก ก่อนจะรวมตัวกันเป็นลำธารไหลผ่านบ้านตาดภูวง ไหลผ่านภูหอม แล้วก็คดเคี้ยวเลี้ยวงอ ผ่านอำเภอวาริชภูมิ ผ่านอำเภอพังโคน แล้วก็ไปไหลลงลำน้ำอูนที่โรงเรียนบ้านสว่างอำเภอพันนานิคม ระยะทางรวมก็น่าจะประมาณ ร้อยถึงสองร้อย กิโลเมตรได้ ซึ่งถ้าใครอยากมาจุดชมวิวที่นี่ ที่วัดถ้ำมะเกลือที่ภูหอมว่างๆ แวะมาเที่ยวกัน